เวียดเวียดนาม
ไปตรงนั้น
นี่แหละวงฟ้าที่จริงใจเมืองนี้นี่แหละ ว่าเขาส่งอะไรมาตอนไหนเนี่ย ทำไมไม่รู้อ่ะ ขอบคุณครับ เพื่อนกูคนเล่นสี่ห้าคน ทำเรื่องนี้เลย สี่ห้าคนโอ้
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
เยอะชิบหาย แต่ถ้าโง่ๆหน่อยก็น่าเป็นมีคูดเล่นใช่ไหม ใช่ ต้องมุดถ้ำก่อนเลยเมืองเนี่ย ถ้าไม่มุดถ้ำอยู่ไม่ได้นะเนี่ย ก็เผลออยู่ไม่ได้ด้วยเนี่ยถ้ามุดเข้ามาเนี่ย
ได้ปืนแล้ว
มาดิห่านรก เอาป่ะเอาป่ะ เก็บให้ก่อน เอาใครก็ได้แล้วตอนนี้ บาเลตจะติดมือ เฮ้ยเต็มหัวไม่ตาย เฮ้ยอย่า กูเบื่อพวกสกิลนรก
Team Wipeout.
โอ้ได้นรก
Triple kill.
เอ้ยคุณอ้าวโหเกมมันยาอ่อนพันยาก็ไม่ขึ้น แม่งไง นี่เกือบแย่ ดีนะชั้นเชิงคนเรามันก็ต้องมีอยู่เว้ย เปลี่ยนให้ไวเลยบาเดต ไม่ใช่แมวเลย ขอบายกันเดอร์บาเดต แค่นี้ก็หมดแล้ว มีสามตัวพวกมันยิงกันเองจบ สเต็ปมุดถ้ำ กูใส่กับพวกสีตรงนี้ ได้นะ เสียงคนเดิน เดินแถวนั้น ห่วงแตกเลยหูฟังไม่ได้ใส่ เอ้า อย่าบอกนะกูหลอนน่ะ ถามจริง โดดตรงนี้นะ อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เบื่อไอ้เหี้ยแม่งเล่นเกมอะไรก็โหดวะเดี๋ยวนะ มองกันรอบๆแล้วครับ สาระเลย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ผมไม่เคยหลอกใคร ไว้ก่อนเลยเรามองรอบๆร้อยห้าสิบไว้ก่อนเลย ยิงก็ไม่โดน จำเล่นมองรอบๆร้อยยิงไม่โดนเลยไปเล่นร้อยห้าสิบ สลิงนี่หว่า พี่โจผมชอบฝึกเล่นฝึกเนี่ยครับผมในการฝึกของผมคือไม่เล่น นี่เราจะเอาชานี้ออกเอาอะไรเข้าดี อี พี นะต้องแข่งเล่นสองร้อยแล้วเป็นหัวไว้ก่อนเลย เอ๊ะ บันไลบันไลตับ โยนนี้คูณก่อนเอามันตาย ยิงก็เสร็จโจดิ
Quadra kill.
รอเลยตัวอะไรอีก เหลี่ยมขวาเนี่ยมาแน่ละ ปาก่อนเลย มันลก โหแม่งเอาแบร์มายิง โอ้โหแม่งเอาแบร์มายิงกูทะลึ่งหน้าจัดเลย โอ้รู้งี้กูน่าจะโดดเชี่ย มึงดูมันเล่นหน่อยไอ้เชี่ยเด็กแรง เด็กแรงมันเอาแบร์มายิงกู โอ้ เฮ้ยอะไรของมันวะ โอ้ฟ้าเว้ย นี่รายการเราที่ใกล้แข่งใช่ไหม อืม อีสปอร์ตเวิร์ครับผม จำมันซ้อมครับ ขอบคุณหนึ่งดอกกุหลาบครับ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
stream มากี่ชั่วโมงวะถึงเวลายังวะ ถึงเวลาที่โอมต้องไปอ่ะ
ได้ปืนแล้ว
มันใกล้ถึงเวลาที่โอมไปแล้วกัน เออ ตายร้อย เฮียให้มันในเกมมา ไม่ใช่ทางวะ